สวัสดีครับผม Kwang Genkai นะครับจากช่องวัยรุ่นรถซิ่งวันนี้เราจะพามาเจาะลึกอู่ S1 ย่านสายหนึ่งที่ถนัดในเรื่องของ 1NZ หรือเครื่องของ VIOS นะครับจะไปพบกับ ช่างศิลป์สายหนึ่ง
สวัสดีครับผม S1 ช่างข้างถนนครับ
S1 เนี่ย
ครับผม
ย่อมาจากอะไรครับ
ศิลป์สายหนึ่งครับพี่
ศิลป์
สายหนึ่ง
สายหนึ่ง
ครับผม
ก็เหมือนกับย่อว่าสายหนึ่งด้วย
ใช่ครับ
ก็คือ จะเน้นแต่เครื่อง 1NZ
ใช่ครับ VIOS ยาริสครับพี่
Vios ยาริสยาริสนี่มันเป็นเครื่อง
ใช่ครับ
1NZ ป่ะ
1NZ ครับ
ก็คือตัวเดียวกัน
ใช่ครับ
อย่างพี่ศิลป์เนี่ย
ครับ
เริ่มเข้าสู่วงการอ่ะ ประมาณกี่ปีแล้วครับ
ถ้าวงการรถประมาณ20ปีพี่แต่ถ้าวงการ
20 ปี
VIOS ยาริสอ่ะ ประมาณ4ปีครับ
4 ปีก็คือเริ่มแบบว่ามาจับใน
ใช่ครับ
1NZ ก็ประมาณ4 ปี
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
และ เริ่มทำ อะไรบ้างครับ
เริ่มทำชิ้นแรกเลยครับคือ Header กับ BV Air4 แล้วก็
BVF4
มาทำลิ้นโตใส่ VIOS Gen 1 64 มิล ครับ
ทำไมถึงต้องเลือกกับ 1NZ อ่ะเพราะว่าตัวผมเองอ่ะก็ขับ VIOS 1NZ ก็คือผมสงสัยอ่ะสำหรับช่างที่ถนัดแบบ
ครับ
1NZ เนี่ย
ครับ
ทำไมเขาถึงเลือกกับ 1NZ
ก็คือชอบสไตล์รถแล้วก็อะไรมัน mix ง่าย
มิกง่าย
ก็เลยลองมา mix เล่นแล้วก็ลอง มาผลิตแล้วก็ขายดู
ขายดูก็ขายได้
ครับ ก็ดีเลยพี่ก็เสียงตอบรับดี
เพราะว่าอย่างในงาน VIOS ล่าสุดที่ผมจัดเนี่ย
ครับ
รถที่ผ่าน ศิลป์สายหนึ่งหรือ S1 เนี่ย
ครับ ครับ
ห้องเครื่อง ถือว่าสวยเลยนะ
ผมเน้น modify รถ
เน้น modify รถ
ในใช้งานได้ปกติ
ใช้งานได้ปกติแล้วก็แต่งห้องเครื่องด้วยไหม
ใช่ครับใช้งานจริง ใช่ครับ
จะให้พี่ศิลป์เนี่ย
ครับ
พาไปชมอะไรที่ว่าแต่งในห้องเครื่องดู
ครับ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราพาไปชมแล้วเราน่าจะมีน้องพิตตี้
ครับ
พาไปด้วย
ได้ครับพี่
และอย่างอุปกรณ์ที่พี่แบบว่า มีเขาเรียกอะไรนะ
สร้างขึ้นมา
สร้างขึ้นมาน่ะมีอะไรบ้างครับ
นะครับ ก็มี พวก ID สร้าง
ID สร้าง
แล้วก็ แล้วก็พวกกองท่อน้ำดัด แล้วพวกฝาสี ฝาครอบคอย แล้วก็ที่ทำเลยนะครับ คือตอนนี้คือทำงูสร้าง
งูสร้าง
ใช่ครับ แต่งูสร้างภายใต้ของสร้างทุกอย่างอ่ะ ภายใต้งานของช่างแอดบางบอน3 header เทอร์โบ
ช่างแอดบางบอน3วิในโซนบางบอน3นี่ ผมถือว่าถนนเส้นนั้นจะเป็น
เป็น
ถนนของ 1NZ เลยนะ
ใช่ครับพี่
อู่โคตรเยอะเลยอ่ะในบางบอน3อ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
อันเนี้ย ถามกันจริงๆว่าถึงกันหมดไหมในช่าง 1NZ นะ
ถึงกันหมดพี่
ถึงกันหมดก็จะมี ที่ดังๆก็จะมีวุฒิบางบอน
ครับ
แอดบางบอน 3 พี่ชาญ
ใช่ครับ พี่ชาญ พี่ดอน
พี่ดอนบางบอนก็คือฉายาเขาบางบอนหมดเลย
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็มีพี่ศิลป์สายหนึ่งช่างพลอยนครปฐม
ใช่
ช่าง
ช่างพลอยนี่ลูกพี่ผม ครับ
ก็เนี่ยหลังจากที่เราถ่ายกันเนี่ยรถ VIOS ก็เริ่มเข้ามากันเยอะแล้ว
ครับ
ก็ แล้วมาพูดถึงเรื่องสนามเนี่ยวงการสนามพี่เริ่มเข้าสนามนานยัง
ครั้งแรกงานพี่เลยพี่
ครั้งแรกงานผมเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับเพิ่งสดๆหมาดๆเนี่ยพี่
มีได้รางวัลไหม
ก็ไปร่วมสนุกพี่
ไปร่วมสนุกก่อนก็คือว่า
ใช่ครับเป็นสีสัน
สีสันแล้วหาประสบการณ์เก็บเกี่ยวประสบการณ์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวประมาณปีหน้าเนี่ยมกราไม่แน่ใจว่าจะเป็นกลางเดือนมกราหรือยังไงเนี่ย
ครับ
ผมอาจจะจัดเป็นงานเบนซินก็คือมีรวมของ
ฮอนด้า
Honda ด้วย Toyota ด้วยก็จัดรุ่นก็จะเป็นพวก 1NZ
ครับ
แยกรุ่นแล้วก็ L15 แยกรุ่นก็คือ สามารถมาร่วมสนุกกันได้
ได้ครับ
เดี๋ยวจะให้พี่สินพา ไปชมรถในอู่หรือในสังกัดพี่
ครับ
สินน่ะเปิดอู่
ครับ
อยู่แถวสายหนึ่ง ทำไมถึงเรียกว่าช่างข้างถนนนะครับ
ใช่ครับ เริ่มต้นจากที่เล่นวีเข้าวงการ VIOS อะพี่ คือ ผมทำรถอยู่ข้างถนน ไม่มีร้านไม่มีอู่ คือรับ service ให้ลูกค้าหรือเพื่อนฝูงเนี่ย ข้างถนนที่รถสัญจรทั่วไปธรรมดาเลยครับ
เพราะตอนผมไปหาพี่เนี่ยตอนนั้น
ครับ
รถผมมีปัญหาไอ้รางหัวฉีด
ครับ
มีปัญหาผมก็เลยถามน้องในทีมอ่ะ มันชื่อเจ้าโต้มันก็อยู่อู่อะไรของมันวะ NN กาลาดแถวพระราม
ครับ
5ว่ามีรางหัวฉีดของ 1NZ ไหมเขาก็ติดต่อผม
ครับ
บอกว่า ไปหาพี่สินดิแล้วก็สินไหนวะเขาก็ให้ชื่อเฟซมาผมก็ติดต่อไปเอ้ยอยู่แถวบ้านทำไมวงการ 1NZ ทำไมแถวบ้านเรามีด้วยเหรอก็เลยติดต่อไปแล้วก็มีอะไรพี่สินก็บอกว่า มาได้เลยมีแล้วส่ง location แล้วก็ขี่ไปหาไม่เจอที่นั้นหาไม่เจอ ก็ถือว่าวันนั้นก็คือว่าเป็นวันแรกที่เราได้เจอกัน
วันที่ได้เจอกันครับผม
แล้วก็ไปเจอกันอีกทีก็งานสนาม
ใช่ครับพี่
เดี๋ยวเราพาไปชมเลยนะครับเดี๋ยวให้พี่สินพามาชมรถของพี่
ครับ ครับผม
ในสังกัดของ S1
ครับ
ให้พี่สินแนะนำเลยครับว่า
ครับผม
ของเล่นมีอะไรบ้าง
ก็ห้องเครื่องนะครับตกแต่งสไตล์หวานพี่
สไตล์หวานคิตตี้
<laughs> ใช่ครับ
Hello Kitty
ก็ ไอ้ท่อไอดีจะเป็นไอดีงูไม่ใช่งูแท้นะพี่เป็นงูสร้างของ
งูสร้างของ
ช่างแอดบางบอน3
อันนี้งานคือฝีมือคนไทยเลย
สร้างใหม่ทั้งตัวเลยพี่แม้ก็ใช่ครับผม
สร้างใหม่ทั้งตัวเลยนะ โหดูรายละเอียดคือแบบว่า
ใช่ครับ
เกล็ดปลาเลยนะ
ใช่ครับ
ฝีมือคนไทยนี่
ครับ
ช่างแอดบางบอน3นะ
ใช่ครับ
แล้วก็ เดินยาวยันนี่เลยป่ะ
ใช่ของช่างแอดหมดเลยพี่เป็นงานสร้างของหมดเลยนี่
นี่นะครับ
ครับผมท่อน้ำดัดของช่างแอดครับ
เขาเรียกอะไรนะโครง
คานหม้อน้ำครับ
คานหม้อน้ำ
ใช่ครับก็ช่างแอดครับ
ถ้าในภาษาของ หม้อน้ำก็ ของช่างแอด
หม้อน้ำของงาน ทั่วไปพี่
เอางานทั่วไปเป็นหม้อน้ำมีแนมทั่วไปนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ก็ห้องเครื่องเก็บโล่ง
ห้องเครื่องเก็บโล่งทำสีโดยช่างพลอยครับ
อันเนี้ยคือเขาเรียกไง
อันนี้คืองานสร้างแบรนด์ผมเองครับพี่
signature ของ S1
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นเขาเรียกอะไรนะครับแป้นค้ำโช้ค
ใช่ครับปิดหัวโชว์ครับครับ
สวยงามนะตรงนี้
ใช่ครับ แต่งานเก็บสายของพี่บัสจูเนอร์ครับ
แล้วก็
ครับ
งานเก็บสาย
งานสีของพี่ออฟ
พี่ออฟ
ใช่ครับ
ก็เนี่ยครับ
ส่วนงานเก็บห้องเครื่องทุกอย่างครับเป็นฝีมือของช่างพลอยนครปฐมครับ
ช่างพลอยนครปฐมแล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามีอุบอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ในวันนี้ช่างพลอยมาเอง
ครับ
เลยครับได้เจอตัวจริงช่างพลอยและก็รถสเต็ป 1NZ Turbo
ครับผม
กี่แรงม้าเดี๋ยวให้ช่างพลอยบอก
ได้ครับผมเดี๋ยวเจอกับลูกพี่ผมได้เลยครับ
เดี๋ยว เจอเดี๋ยวเราชมคันนี้ก่อน
ได้ครับ
โหดูพวงมาลัยข้างใน
เปิดเลยพี่
โอ้โห
สไตล์หวานครับพี่
สไตล์หวานอันนี้เป็นพวงมาลัยสร้างเองป่ะ
เป็นงานญี่ปุ่นพี่
งานญี่ปุ่นเหรอ
ครับผม ครับ
โอ้โห
เรือนไม้จะแต่งสไตล์คิตตี้ครับพี่หวาน
หัวเกียร์นี่
สไตล์หวานครับ
สุดจริงนะหัวเกียร์
หรอพี่
เดี๋ยวพาไปชมฝั่งนู้นผมเห็นอะไรแวบๆนี่นะครับคือ สติกเกอร์ที่
ใช่ครับผม
เป็นทั้งเพื่อนพี่น้อง
ผู้สร้างรถคันนี้อะพี่ครับครับผมครับ
สร้างรถคันนี้ขึ้นมาก็คือมี ชาญบางบอนช่างพลอยนครปฐม
ครับ
S1 ช่างข้างถนนนะครับ
ครับผม
แล้วก็บางบอน3 Header Turbo
บายช่างแอดครับผม
เนี่ยครับ สติกเกอร์ทุกแผ่นมีความหมายหมด
ความหมายของรถคันนี้หมดครับครับผมครับ
ของรถคันนี้ขึ้นมานะครับ นี่น่ารักยันที่จับของอันหลังเลยนะ เอ้ยล้อยังรูปหัวใจเลยอ่ะอันนี้เป็นของอะไรครับล้อ
เป็นงานของญี่ปุ่นนะพี่แต่ภายใต้แบรนด์ของจีนนะพี่ผลิตขึ้นมาใส่รถพวก
ญี่ปุ่น
รถกระป๋อญี่ปุ่น
อ๋อรถคันเล็กๆของญี่ปุ่นสไตล์หวานๆเดี๋ยวพาเข้าไปชมฝั่งนี้ครับ
ครับ ครับผมสไต ล์คิคุของญี่ปุ่นครับผม
เนี่ยผมชอบอันเนี้ยกล้องแพนมาดูติ๊กเกอร์นี้เลย ผมชอบติ๊กเกอร์นี้มากๆเลย ติ๊กเกอร์เนี่ยอนาคตดังนะเนี่ย <laughs> ก็ มาแล้วนะ
ครับผม
ช่างพลอยนครปฐมมาแล้วเดี๋ยวให้พี่ศิลป์พาไปหาพี่พลอยนครปฐม
ได้ครับ ได้ครับเดี๋ยวไปเจอลูกพี่ผมครับผม
อาจารย์ของ 1NZ
ใช่ครับผม
เบอร์หนึ่งของประเทศไทยเลยนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ในช่วงนี้ สวัสดีครับพี่บอย
สวัสดีครับผม
ครับผม
สวัสดีครับผม
ก็ หลายๆท่าน จะรู้จักช่างพลอยนครปฐมในงานซุกอัพ
ครับผม
ก็คันนั้นก็เป็น 1NZ วิ่งได้ถ้วยไหม
ติด1 ใน 4ครับ
ติด1ใน 4ในดงของ Honda
ของประเทศ Honda ใช่
สร้างชื่อให้ 1NZ มาแล้วนี่ครับช่างพลอยนครปฐมตัวจริง
ครับผม
อันนี้ก็คือรถของ
ครับผมอันนี้รถผมเองครับ
ช่างพลอย ที่ใช้งานแล้วก็เอาไว้
คันนี้จะเป็นรถบ้านสเต็ป
รถ
คันนี้รถบ้าน400ม้า
400 ม้า
ครับผม
เทอร์โบของอะไรครับเนี่ย
สเต็ป F55 ครับ F55 ฝาหน้าแกดดี้
F55 โอ้โห เห็นภายนอกเนี่ย วิ่งบนถนนเราไม่รู้เลยนะว่า
ครับ
ขุมพลัง ข้างในห้องเครื่องเนี่ยขนาดไหนเดี๋ยวให้พี่พลอย
คันนี้จะเป็น ถ้าทำในรูปแบบเป็นรถบ้านทรงรถบ้านจริงๆใช่ครับ
รถบ้าน
สไตล์เรียบๆ
ไส้นี่ไส้
แต่ ก็คันนี้เป็นลูก ลูกจีนครับก้าน MRX ครับ
อ๋อก็คือว่ารองรับแรงม้า
รองรับ400ครับรับได้400
เอาเวลาที่ดีที่สุดในสนาม
ต่อวิ่งอยู่12 12.9ครับ
12.9 ได้ถ้วยงานที่ผมจัดล่าสุดที่สนามบีเลส
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ได้ถ้วยที่1ไปรุ่น O
1,500 เทอร์โบครับ
1NZ 1NZ เทอร์โบ
เอ็นเทอร์โบครับผม
ก็โหค่อนข้างที่ แรง
เน้นในรูปทรงเดิมๆ
สวยนะ
ครับผมเก็บไม่ได้เก็บมากมายครับผม
และคันนี้แบบที่
ก็
เกียร์
คันนี้ไม่ใช่คันนั้นเป็นรถลูกค้าใช่ครับนั่นเป็นออโต้ครับ
อันนี้ไม่ใช่ก็คืออันนั้นโปรเจกต์ใหม่ของพี่พลอยป่ะออโต้
เป็นรถลูกค้าออโต้ครับใช่ครับใช่ครับ
ชิป ก็ เรื่องของเกียร์ shift อะไร step ใหม่ของร้านช่างพลอยเดี๋ยวเราพาไปเจาะลึกที่อู่ทีเดียวเลย
ครับผม ได้ครับ ได้ครับครับผม
EP ต่อไป
ได้ครับก็
ก็เดี๋ยวให้พี่พลอยพามาชม
ครับผมก็คันนี้จะเป็นล้อ
รอบข้าง
auto option off 28เบรกเป็น Brembo นะครับ
เบรก Brembo ด้วย
monoblock ครับยางเป็นโตโยอาร์ตอง8นะครับ
เหนียว อันนี้เหนียวเพราะว่าต้องรองรับม้าลงพื้น
เหนียวครับ เหนียวครับ ใช่ครับใช่ ภายใน
ภายใน ขออนุญาตเปิดหน่อยนะครับ
ไม่มีอะไรเลยเปิดเลยครับเปิดได้เลยก็มีเบาะเคอร์ขี้1ใบ ครับ ตัวนี้จะเป็นปรับ boost ไฟฟ้า ไว้กด low กด high ที่มือเลยสมมติว่าเราอยากขับเป็น high แล้วกดเลยก็จะเป็น high boost
คันนี้ผมเคยเห็นบนทางด่วน เส้นบางนาแอปวันนั้นรู้สึกว่าจะไปงานโป๊ยเซียน
ครับผม ใช่ครับโปรเซียนครับ
ก็
ก็เก็บมาหมด
ไปเก็บมาหมดใช้คำว่าเก็บมาหมดแต่อย่าไปพาดพิงถึงค่ายไหนเขา
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ถือว่าคันนี้ก็สร้างชื่อให้กับ 1NZ หรือ VIOS
ครับผม
คันหนึ่งนะครับนี่ครับด้านหลังก็ เรียบๆง่ายๆปลายท่อ
ใช่ครับไม่มีอะไร
ยุ่นนะครับเนี่ย
ยุ่นครับ
ปลายท่อยุ่น
เงียบครับเงียบกริบ
เงียบแบบฟังไม่รู้เรื่องเลยแต่ถ้าเหยียบปื๊ดเดียวอ่ะเรียบร้อย
ใช่ครับอันนี้ท่อจะมีบายพาสพี่ <laughs> ท่อจะมีบายพาสนะครับดูสังเกตดูจะมีบายพาสจะไม่ใช่ท่อออกอันเดียวเป็นท่อ2อัน boost 0.5 จะเปิดอีก1อันนะครับ
ถ้าในวงการเขาเรียกว่าของดีนครปฐม
ครับผม
นี่คันนี้เลยได้มาเจอตัวจริงพี่พลอยแล้ว
ได้ครับ
ก็รอบคัน
ผมก็เป็น NZ คันเดียวนะครับที่วิ่งใน Souped Up แล้วติด1ใน4แล้วก็เป็นรถที่แรงที่สุด NZ ที่แรงที่สุดวิ่ง 10.9 นะครับ
แรงที่สุดในประเทศไทยไหม
แรงที่สุดในประเทศไทยครับ
ใช่คันนี้ผมติดตามอยู่
แรงที่สุดในประเทศไทยครับ
และ Souped Up ปีหน้าเนี่ย
ปีหน้าลงแน่นอนครับ
ลงแน่นอนก็
เจอผมแน่นอนครับ
คันเดิมอ่ะ
คันเดิมครับแต่เป็นชุดใหม่ทุกอย่างครับ
ชุดใหม่ คาดเดาไว้ว่า
วางไว้10 ต้นครับ
กี่ 10ต้นโห ถือว่า
ต้องสู้กันได้ครับ
ใช่ ก็ผมก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็เชียร์เป็น FC พี่พลอยอยู่เหมือนกัน
ครับผม
เดี๋ยวผมจะคอยติดตามอยู่ตลอด
ได้ครับ ได้ครับโอเคครับ
พี่พลอยได้พาชมรถแล้วของพี่พลอยเองหนึ่งคันแล้วเดี๋ยวพี่พลอยมีอะไรฝากกับทางช่องไหมครับ
ครับผม ครับ ครับผมก็สนใจนะครับ Facebook นะครับช่างพลอยจัดให้นครปฐมนะครับหรือเบอร์โทรนะครับ
ช่างพลอยจัดให้
0904414305 นะครับเจอผมได้แน่นอนครับ
ผมสัญญาว่า EP หน้าเดี๋ยวผมไปบุกอู่พี่พลอยนครปฐมนะครับ
ครับผมได้ครับ ได้ครับโอเคครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราพาไปชมอีกหนึ่งคันของอู่ S1 ให้พี่สินนำไปเลยครับ
ครับผม
คันนี้ ก็
ก็
รังสรรค์โดยพี่สิน
ครับผมมันก็จะแต่งสไตล์เดียวกับ รถผม
คันตะกี้
ครับเป็นไอดีงูสร้างเหมือนกันครับพี่ครับ
ก็งาน
เหมือนกัน
ก็จะตี
ตีแบรนด์ใช่ครับผม
S1 ตีแบรนด์เลย
ครับผม
อันนี้นะครับไม่สามารถลอกเลียนแบบได้
ครับ
ก็ทุกอย่างก็เหมือนกันหมด
ใช่ครับผม
อันนี้ก็ หม้อน้ำก็
คันหม้อน้ำของช่างพลอยครับพี่
ช่างพลอยอันนี้ครับ
ใช่ครับ
ก็คือมีสติ๊กเกอร์ติด
ใช่ครับผม
ก็รอบคันมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ก็มีสีทำใหม่
สี อันนี้ภายในนี่เครื่อง ซิ่งหรือว่าเป็นเครื่องเดิมอะ
original ครับ
original
ครับ นี่เจ้าของรถครับผม
ก็เนี่ย แนะนำตัวหน่อยครับเจ้าของรถ
ผมต้านะครับผม ก็ ทำอะไรจาก S1
S1
ช่างข้างถนนทุกอย่างนะครับ
โอเค
ก็วางเครื่องกับช่างพลอย นครปฐมนะครับผม ก็มันก็ไม่มีอะไรมากก็ ID ลิ้นกอง
ครับ
รถไส้เดิมทุกอย่างครับผมก็เก็บสีเก็บภายนอกอาศัย วิ่งยาววิ่งไกล
ใช้งาน
เครื่องเหนียวทน
ใช่ใช้งานครับ ไม่ได้เติมเต็มอะไรมากทุกอย่างปกติหมด
ใช่ครับ
ผู้หญิงขับได้ส่วนมากแฟนขับ
อันนี้เป็นเกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้ครับพี่
เกียร์ออโต้นะครับ
ครับแล้วก็เบาะก็จากพี่สิงห์ช่างข้างถนน
เบาะพามาดูเบาะ
RX8
เบาะ RX8
RX8
ครับ
ภายในก็สะอาด
มีลูกน้อย ครับผมปกติทุกอย่างครับพี่
item อยู่นี่พี่
อันนี้ก็งานแข่งรถครับล่าสุด
item
เราเน้นเข้าร่วมนะครับ ไม่ได้ไปแข่งกับชาวบ้านหรอก
โอ้โหชอบจังเลย
สมัครเฉยๆแต่ไม่เคยวิ่ง
<laughs> ชอบจังเลยติ๊กเกอร์อันนี้
สมัครเฉยๆไม่วิ่งนะครับ
นี่นะครับ ก็ล้อเป็นของ
S1
S1
ครับผม
นี่นะครับ
ร้อยเงี้ยวันเลยเหรอ
ก็แต่งแบบ แนวสไตล์ clean ๆออกญี่ปุ่น
ใช่ครับ เครื่องทนเน้นเหนียว ครับ
ก็ เดี๋ยว ขอบคุณพี่สินมากที่พามาชม
ครับผม
ของดีในอู่ S1
ครับ ครับ
แล้วก็ พี่สินมีอะไรฝากกับทางช่องไหมครับ
ก็ฝากติดตามช่องของพี่กวางด้วยนะครับพี่ และฝากติดตามผลงานช่างข้างถนนด้วยครับผม ครับ เราจะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆครับพี่
แล้วเดี๋ยว EP หน้า
ครับ
ก็จะเป็นงาน
เดี๋ยวจะพาชมรถ
VIOS
ใช่ครับครับ
เป็นงาน meeting ของ VIOS นะครับ 1NZ เรามีให้ชมประมาณ
ครับผม
30กว่าคัน
ครับ
มีน้องพิตตี้มาด้วย EP หน้าอย่าลืม น้องแมงปอกับน้องนาดาได้ก็เขาจะมาพาเดินทัวร์ในงาน
ครับ
มีล้างรถด้วย
ใช่ car wash sexy car wash
งั้นEP เนี้ยก็ฝากเพื่อนๆด้วย ฝากกด Subscribe ช่องวัยรุ่นรถซิ่ง กดกระดิ่งไว้นะครับ ติดตามเราจะมี EP น่าสนใจ และ พาไปดูอู่ต่างๆที่ว่าแรงและสวย ผมจะพามาให้ติดตามกัน ต่อเนื่อง สวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับ
บ